ในสมัยครั้งพุทธกาล มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ในการนั่งสมาธิภาวนา พระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายก็เป็นประธานต่อๆมา นั่งสมาธิภาวนาไม่ท้อถอย พุทธสาวกในครั้งพุทธกาลจึงได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะความไม่ท้อถอย คนเราสมัยนี้มีแต่ความท้อแท้อ่อนแอ จะนั่งสมาธิภาวนาแต่ละครั้งละคราว ก็อ้างโน้นอ้างนี้ ไปตามภาษาของคนขี้เกียจ จะนั่งตอนเช้าก็ว่าเช้าเกินไป ยังนอนไม่อิ่มตา จะนั่งหัวค่ำก็ว่า มีกิจการงานทำมาตลอดวัน มีแต่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิว จะนั่งสมาธิภาวนาก็ไม่ค่อยได้ ก็ได้แต่ว่าค่ำมาแล้วก็นอน กราบพระก็ไม่ได้ นั่งสัตสมาธิก็ไม่เป็น นึกน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้ามาไว้ในใจก็ไม่อยู่ ใจก็ได้ชื่อว่ามันอ่อนแอท้อแท้ไปหมดทุกอย่างทุกประการ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า หนาวก็ให้ภาวนาได้ หนาวมันเย็นก็ให้ถือว่าหนาวเย็นภาวนาดี ไม่ใช่ว่าไม่ดี ก็อากาศมันเย็นใจของเราทุกคนก็ให้มันเย็นสบายสิ ทีนี้เมื่ออากาศมันร้อน ก็อย่าไปติว่ามันร้อน ร้อนอากาศไม่สำคัญ อย่าให้ใจร้อน ถ้าใจคนเราร้อนด้วยกิเลสความโกรธ ร้อนด้วยกิเลสความโลภความอยากได้ ร้อนด้วยกิเลสความหลง อันนี้ร้อน จริงๆ ฤดูร้อนก็ให้ภาวนาได้ ฤดูฝนก็ให้ภาวนาได้ วันใดคืนใดก็ให้ถือว่าเป็นวันเดียวคืนเดียวนั่นเอง ให้เราทุกคนตั้งจิตเจตนาลงไป วันไหนก็วันนี้แหละ คืนใดก็คืนนี้ ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ให้จิตใจมีความสงบตั้งมั่น มุ่งมั่นต่อการปฏิบัติ คำว่าปฏิบัติบูชา นั่งสมาธิภาวนานั้น ไม่ได้หมายเพียงว่านั่ง หมายทุกอย่างทุกประการ เรานอนโยก็ภาวนาได้ ยืนโยก็ภาวนาได้ เดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาได้ นึกน้อมถึงคุณพระพุทธเจ้าได้ มันขึ้นโยกับความตั้งใจของผู้ปฏิบัติ เมื่อผู้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา เอาจริงเอาจังแล้ว ยืนเดินนั่งนอนก็ภาวนาได้ ตื่นขึ้นมาก็ทำใจให้ผ่องใส ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาในจิตใจของตัวเอง ไม่มัวไปติโน่นตินี้ ไม่มันควรไปสงสัยลังเล ในการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมอันพระพุทธเจ้าของเราพระองค์ทรงตรัสไว้ ว่าอย่าไปเลือกกาลเลือกเวลา เช้าก็ให้ภาวนาได้ สายก็ให้ภาวนาได้ เที่ยงวันก็ให้ภาวนาได้ บ่ายก็ให้ภาวนาได้ เมื่อมีโอกาสก็รีบนึกรีบเจริญ เพราะว่าถ้าไม่นึกไม่เจริญไหว เวลามันก็หมดไปผ่านไป หมดไปสิ้นไปเหมือนคนแก่ชราแล้วทำอะไรไม่ได้ ก็เพราะอ้างกาลอ้างเวลา เวลายังเด็กก็ว่าเด็กอยู่ เวลายังหนุ่มก็ว่าหนุ่มอยู่ เวลาแก่แล้วก็ว่าทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ไหว ผู้ปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนานี้จึงไม่ต้องอ้างกาลอ้างเวลา เราแก่แล้วก็ไม่ต้องว่าแก่ก็ภาวนาทั้งทั้งที่แก่นั่นแหละ ทำให้ภาวนาจะไปทำอะไร ก็มันแก่เป็นธรรมดาอย่างนี้ เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไปรอให้มันหายเสียก่อนจึงจะภาวนา ไม่ต้องแล้ว เจ็บไข้เมื่อใดก็ภาวนาเมื่อนั้น ยังไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยอะไรก็ภาวนาเรื่อยไป พุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธัมโมพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังโฆพระอริยสงสาวกเป็นสรณะที่พึ่ง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าพระอริยสงสาวก เป็นที่พึ่ง บั้นสุดท้ายในคุณพระรัตนตรัย เมื่อจิตใจเราท่านทั้งหลายมีความเพียรเพ่งอยู่ และให้นึกให้เจริญได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกลมหายใจเข้าไปถ้าออกมาไม่ได้คนนั้นก็ตาย หายใจออกไปแล้วถ้าเกิดสูดลมหายใจไม่เข้าไปก็ตายเหมือนกัน จงเตือนตนอยู่ทุกเวลาว่าวันเวลาไม่ได้รอท่าใคร มันหมดไปสิ้นไปวันหนึ่งหมดไปคืนหนึ่งหมดไป เมื่อมันหมดไปสิ้นไปผลที่สุด ก็ต้องไปถึงจุดจบ สิ่งนั้นคือความตาย อันความตายนั้นถ้าเราคิดผิวเผินก็ว่าเราจะหลีกเลี่ยงได้ เมื่อมันเข้ามาถึงตัวจริงๆแล้วไม่มีทางหลบหลีก ความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนานาใครจะปรารถนาเอาไม่มีใครปรารถนาเอาเลย แต่ทำไมมันได้ทุกคน ความเจ็บไข้ได้ป่วยความไม่สบาย เหตุนี้อย่าได้ประมาท นั่งที่ไหนก็ให้ถือว่าที่นั่งนั้นเป็นที่นั่งภาวนา ยืนอยู่ที่ไหนที่ยืนของตัวเองจุดยืนนั้นก็เป็นที่ภาวนา เราเดินไปไหนมาไหนก็ภาวนาเรื่อยไป เอาจนจิตใจสงบแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล มีสติเพิ่มขึ้นไปโดยลำดับลำดับมีสมาธิจิตตั้งมั่น มีปัญญาปัญญาความรู้ความฉลาด โยในหัวใจของตัวเองไม่ปล่อยให้ กิเลสราคะเข้ามาย่ำยีหัวใจ ไม่ปล่อยให้กิเลสโทสะเข้ามาย่ำยีหัวใจ ไม่ปล่อยให้กิเลสโมหะอวิชชา มาปิดบังจิตใจของเรา ใจของเราก็จะเจริญภาวนาทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ ประกอบกระทำอยู่อย่างนี้ตลอดไป ผลที่สุด สิ่งที่ไม่รู้ก็รู้ได้เข้าใจสิ่งที่ไม่เห็นก็จะเห็น ความสุขกายสบายใจก็จะปรากฏการขึ้นมาแก่บุคคลผู้ไม่ประมาท คนใดประมาทมัวเมาไม่ได้นึกถึงความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ เมื่อไม่ได้นึกไม่ใจได้เจริญแล้วจิตใจมันก็เศร้าหมองขุ่นมัวว้าวุ่นไปหมด ฉะนั้นเราทุกคนจงนึกจงเจริญโยเสมอว่า ชีวิตของเรานั้นน้อยนิดเดียวไม่ใช่มากมายประการใด ชีวิตจริงๆก็อยู่แค่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเท่านี้เอง ไม่มีที่นี้แล้วก็ตายทุกราย ฉะนั้นมรณังเมภวิสติเราจะต้องเตือนใจของเราให้ได้ทุกเวลา เราจะต้องตั้งใจเลิกละกิเลสความโกรธ ในหัวใจ เลิกละกิเลสความโลภความอยากได้ในหัวใจออกไป เลิกละกิเลสความหลงมุ่นหมกมุ่นอยู่ในกิเลสกามวัตถุกาม เพียรพยายามทำจิตทำใจของตัวเองให้เป็นคนมีนิสัยใจคอมุ่งมั่นต่อการปฏิบัติ การปฏิบัติบูชาภาวนานี้ไม่ต้องไปรอคอยคนโน้นคนนี้ไม่เกี่ยว ตัวใครตัวมันต้องตั้งอกตั้งใจทำตั้งใจปฏิบัติจริงๆความรู้ยิ่งเห็นจริงก็จะเกิดมีขึ้นในใจของบุคคลผู้ตั้งใจจริงภาวนาจริง แม้มันจะมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอย่างไรให้เป็นเรื่องของขันธ์มันเจ็บป่วยไข้ ใจของผู้ปฏิบัตินั้น จะไปนิ่งนอนใจไม่ได้ ทุกอิริยาบถ ยืนมีความทุกข์อย่างไร เดินมีความทุกข์อย่างไร นั่งมากมีความทุกข์อย่างไรนอนมากมีความทุกข์อย่างไร ให้เอามาไก่กองพินิจพิจารณาในจิตใจของตัวเองให้ได้ เมื่อจิตใจไก่ไข่กองอยู่อย่างนี้จิตที่ไม่รู้ก็จะได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจแจ่มแจ้งขึ้นไปโดยลำดับลำดับ แล้วใจนั้นมันก็จะมีความเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสในธรรมปฏิบัติ ไม่เป็นคนนิ่งดูดายนิ่งอยู่เฉยๆเรียกว่าภาวนาเอาจิตใจนั่นแหละมานึกมาเจริญเตือนใจของตัวเองอยู่ทุกวันทุกคืนทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอน เมื่อปรารภความเพียรในทางพุทธศาสนาอยู่อย่างนี้ จิตใจก็จะก้าวไปทีละน้อยละน้อย คือไม่ท้อแท้อ่อนแอพระพุทธเจ้าท่านเลิกละกิเลสความโกรธความโลภความหลงได้หมดสิ้น เราทำไมว่าทำไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้มีใครเป็นผู้ห้าม ไม่มีบุคคลใดมาห้าม จิตใจของเราไม่เพ่งเล็งเห็นทุกโทษภายในวัฏสงสาร จึงได้มาหมกมุ่นอยู่ในอารมณ์สัญญากิเลสตัณหาอย่างนี้แหละ ถ้าเราไม่ตั้งอกตั้งใจขึ้นมาเดี๋ยวนี้เวลานี้ก็จะเสียเวลา เพราะความแก่ชรามันไม่ได้ไว้หน้าใครทางนั้นได้เวลาก็ต้องแก่ชราไป ได้เวลาเจ็บก็เจ็บได้เวลาตายก็ตาย เราจะไปร้องขออย่างนั้นอย่างนี้จาก พญามัจจุราชคือความตายไม่ได้ทางนั้น ที่ได้ก็เมื่อเรายังมีความรู้สึกอยู่เดี๋ยวนี้เวลานี้ ก็น้อมนำเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เข้ามาไว้ในใจ ทำใจของตนให้มีความองอาจกล้าหาญ อย่าได้มีความท้อแท้อ่อนแอด้วยเหตุการณ์ใดๆเลย เพราะว่าชีวิตของคนเราสมัยนี้ไม่นาน มีแต่ความเสื่อมไปสิ้นไป ไม่มีอะไรเป็นของใหม่ ที่เห็นว่าเป็นของใหม่น่าอยู่น่าอาศัย ก็เพราะว่า เราเองไม่ได้ใคร่ควรกวดกาพิจารณาให้ดี คนเราที่เกิดมา เมื่อเกิดมาแล้วความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆนานามันจึงมีเต็มกายเต็มใจ ถ้าไม่เพียรภาวนาในใจของตนให้ดีแล้วก็จะหาว่าไม่มีเวลา เวลาเช้าก็ทำอย่างหนึ่งเวลาสายก็ทำอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่มีเวลานึกน้อม อันความจริงแล้ว คนเราจะทำอะไรก็มีจิตใจเป็นใหญ่เป็นประธาน ถ้าไม่มีใจแล้วมันจะนึกน้อมอะไรเป็นทำงานทำการได้ไหม ที่ทำได้ก็เพราะมันมีใจใจนั้น มีอาการอยู่ให้ปรากฏการอยู่ทุกคน จิตใจมันเป็นธาตุนามธรรมไม่มีรูปร่างสีสันฐานแต่มันมีกำลัง ถ้าเราเพียรเพ่งดูให้รู้แจ้งว่า ความเกิด มันก็มาจากนี่แหละ มันไม่ได้ว่าลอยมาจากอากาศ มันเกิดขึ้นในธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เกิดขึ้นมาจากบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้า เมื่อเกิดมาแล้วจิตอันนี้ก็มาลุ่มหลงมัวเมาจะเอาความสุขสะดวกสบายที่สุด มันจะมีที่ไหน เนื้อหนังมังสังของมนุษย์นั้น มันเต็มไปด้วยปุพโพโลหิตเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆเราไม่ต้องลังรอวันไหนก็เป็นวันภาวนา ภาวนาให้ได้ทุกวัน ตั้งใจให้ได้ทุกเมื่อเชื่อวัน ใครจะว่าอย่างไรเราไม่ตามเขาไปเราจะภาวนานั่งก็ภาวนายืนก็ภาวนา เดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาอยู่ จนจิตใจดวงนี้มีความเชื่อมั่นในธรรมะปฏิบัติจริงๆเมื่อใจมันเชื่อเลื่อมใสเต็มที่แล้วดวงจิตดวงใจอันนั้นก็เป็น อุบายธรรมให้บุคคลเราเจริญก้าวไปได้ ไม่ใช่ว่าเราจะไปอยู่เฉยๆเฉยเอาเลยโดยไม่รู้ไม่เข้าใจนั้นไม่ได้ ต้องทำต้องปฏิบัติ ต้องเอาจริงเอาจัง เมื่อตั้งอกตั้งใจเอาจริงๆแล้ววันไหนก็ภาวนาได้วันอาทิตย์ก็ภาวนาได้วันจันทร์ก็ภาวนาได้ วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ภาวนาได้ทั้งนั้นแหละ ที่เราไม่ทำจึงไม่เกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นมา ถ้าเราทำเราปฏิบัติแล้ว มันมีอยู่ทุกวันคืนเดือนปี ตัวเราอยู่ที่ไหนพระธรรมวินัยก็มีอยู่ที่นั่น ถ้าเราเป็นผู้สังวรระวังคอยสังเกตสังกา สิ่งใดมันเป็นอารมณ์กิเลส อยู่ในใจของเราก็ให้เลิกละออกไป ไม่ต้องเก็บเข้ามาอีกแล้ว ปล่อยให้มันไปตามเรื่องตามภาษาของ มารกิเลส เมื่อผู้ใดมาลำลึกได้อย่างนี้ก็ให้ถือว่าวันเวลาเดี๋ยวนี้ขณะนี้ เป็นวันสำคัญคือสำคัญที่เราสร้างคุณงามความดีให้มันเกิดมีขึ้นในตัวในใจของเรานั่นเอง เมื่อจิตใจระลึกได้ว่าพุทโธพุทโธอยู่ที่นี้ก็นึกน้อมคุณพระพุทธเจ้าเข้ามาไว้ในใจ จนจิตใจเยือกเย็นสบายเป็นสุขไม่มีความทุกข์ร้อนประการใดนั่นแหละ สาวกโกสาวกพระพุทธเจ้า คือต้องเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มันยังไม่ดีเราก็ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติเข้า อย่าไปปล่อยให้ใจลุ่มหลงมัวเมาพุทโธก็นึกไม่ได้ธัมโมนึกไม่ได้สังโฆนึกไม่ได้ เมื่อนึกไม่ได้อะไรล่ะมันก็ไปนึกตามอำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะอันหมกมุ่นอยู่ในโลกหมกมุ่นอยู่ในกิเลสกามวัตถุกาม ไม่มีวันไหนคืนไหนจะสว่างแจ้งขึ้นมาได้ถ้าเราไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาให้ดีตั้งแต่บัดนี้แล้วจะเสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาแล้วแต่ก็ไม่ได้มรรคผลนิพพาน เพราะมันลั่งรออ้างการอ้างเวลาอยู่ต่อไปอย่าพากันอ้างการอ้างเวลา เวลาไหนก็ให้ถือว่าเป็นเวลาปฏิบัติบูชาภาวนาทางนั้น ยืนโยก็ภาวนาได้เดินไปมาก็ภาวนาได้ <coughs> ในใจของผู้ปฏิบัตินั้นเรียกว่าเป็นคนมันคนขยันขันแข็งไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ นึกเจริญอยู่ต่อตลอดไป จนมีสมาธิปัญญาวิชาความรู้ในทางพุทธศาสนาบังเกิดขึ้นมาในตัวในใจ เหตุนั้นการปฏิบัติบูชาภาวนานั้นไม่มีการไม่มีเวลานึกได้เมื่อใดรู้สึกเมื่อใดเวลาใดก็ตั้งอกตั้งใจภาวนาเมื่อนั้น เอาจนจิตใจแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล จึงจัดว่าเป็นบุญเป็นกุศลในทางพุทธศาสนา ฉะนั้นอุบายธรรมโดยย่นย่อนี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง